อ่ะมาหนึ่งเรื่องครับต้องบอกว่าเป็นภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินที่ไปปฏิบัติภารกิจไปตรวจราชการที่จังหวัดนครราชสีมา
ใช่เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เรียกว่าอากาศก็ค่อนข้างจะดีเลยนะที่ต่างจังหวัดเพราะมีฝนตกลงมาด้วยไงพี่บอล
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนิดนึง
ก็เลยชุ่มฉ่ำนะคะ มาดูที่แรกกันก่อนพอท่านไปถึงนะคะยังเมืองย่าโม
ครับ
ท่านก็ต้องไปสักการะนะคะ
อันแน่นอนอยู่แล้ว
อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนั่นเองเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะตรวจราชการที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ อันนี้ก็คือภาพเมื่อวันเสาร์พี่บอลดูเสื้อท่านสิสวยไหม
เห็นไหม
แต่ไปแบบลำลองลำลองนะให้ดูแบบสบายๆนะคะ
แบบ สบาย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 หน่อยนึงก็ไม่ได้มีการใส่ไว้แบบคือ relax อะ relax นะฮะ
ใช่อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตผ้าขาวม้าค่ะ
อืม
จากฝ้ายหมักโคลนนะคะ อันนี้ที่ท่านสวมใส่อยู่เห็นไหมแล้วมีความ mix and match สีก็สวยนะสดใสนะดูเลย
สวยอ่ะ
ท่านไปสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือคุณย่าโมค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะตรวจราชการติดตามผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการและนโยบายของรัฐบาลในจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง ซึ่งท่านก็ได้กล่าวสักการะขอพรนะคะ พร้อมคล้องพวงมาลัยอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนั่นเอง จากนั้นท่านก็รับมอบท้าวสุรนารีองค์จำลองและเทวรูปพระมหาคณปฏิศรีคเนศประธานพรนะคะ
ครับ
จากพระครูด้วยนะคะ
นี่แล้วก็จากนั้นก็ไปต่อนะครับท่านไปที่วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารนะฮะโดยพระครูก็ได้กล่าวให้พรท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินให้ประสบความสำเร็จในทุกประการเลยแล้วก็นำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนี่มีการให้ศีลให้พรกันนะครับเรียกว่าเป็นสิริมงคลแหละเวลาที่เราไปไหนเราก็ต้องไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดนะเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนเราไปไหนมาไหนนะ บางทีเรายังแบบไหว้พระไหว้อะไรนะคะต่างๆนะ ก็เพื่อความเป็นสิริมงคล
นี่
เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็ พระบางทีเราก็นึกถึงเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตามที่ต่างๆ เราไหว้ไปเราก็รู้สึกดีนั่นแหละ เวลาเราไปเยือนที่แบบบางทีไปนอนที่อื่น ไปนอนโรงแรมไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แบบว่า
อุ่นใจ
ฝากเนื้อฝากตัวคุ้มครองหนูด้วย
ใช่อุ่นใจนะฮะก็เป็น
<laughs> ค่ะ
สิ่งที่เราต้องปฏิบัติกันเป็นประจำเวลาที่เราไปจังหวัดไหนๆก็แล้วแต่นะฮะ
ใช่ค่ะ